ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แพนจะมาทำ topic ว่า ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณก็คุยกับคนของคุณอยู่ แล้วอยู่ๆคุณหายไปอ่ะ คือคล้ายๆกับแบบจะลองใจเขาดูว่าถ้าเราหายไปอ่ะ เขาจะรู้สึกยังไง หรือว่า เขาจะ take action ยังไง ในกรณีที่ว่าถ้าคนที่ยังไม่เคยแสดงออกหรือว่าแอบคุย แอบคบกันอยู่ แอบชอบกันอยู่ ยังไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรเยอะๆเงี้ย เผื่อเราแบบจะ test แบบถ้าเราหายไปเงี้ย คุยกันทักกันอยู่แล้วเราหายไปเงี้ย เขาจะมีปฏิกิริยาไง หรือเขาจะรู้สึกยังไง ประมาณเนี้ย หรือว่าเขาจะ take action ยังไง เดี๋ยวเราลองมาถามไพ่ดูนะคะ เราจะมาเลือกอยู่ทั้งหมดมี 3 กองนะคะ ก็คือกองที่ 1 หัวใจสีฟ้า กองที่ 2 หัวใจสีเงิน และกองที่ 3 หัวใจสีแดงนะคะ โอเค ลอง เนี่ยค่ะ อธิษฐานนึกถึงหน้าเขาแล้วก็ลองเลือกดูนะคะ โอเค คิดว่าคงจะเลือกกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่กองแรกเลยแล้วกันนะคะ อันนี้สัญลักษณ์สีฟ้าไว้ตรงไหนเอ่ย ไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นว่าเป็นกองแรก เดี๋ยวมาดูลักษณะตัวตนของเขาคนนั้นก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง มาเช็คพลังงานกันก่อน ว่าใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็เลือกกองใหม่ หรือถ้ามีมากกว่า1คนก็เลือกได้มากกว่า1กองนะคะ9ดาบ The Sun The Star King of Wands 8ดาบ คือลักษณะของเขาเนี่ย เป็นคนที่น่าจะอยู่ในธาตุลมนะคะ ธาตุลม ธาตุลมเลยแหละ โอ้โห ดาบขนาดนี้ <laughs> ธาตุลมนะคะ ธาตุไฟมีบ้าง คือเขาจะเป็นคนลักษณะที่ว่า เข้ม มาดเข้ม หน้าตาขมึงทึง วางมาด วางฟอร์ม จะเป็นคนเด็ดขาดชัดเจนอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนค่อนข้างจะนอนไม่ค่อยหลับนะกลางคืน อยู่ข้างนอกก็จะดูสดใสร่าเริงเหมือนเด็กอย่างเงี้ยสดใส แต่เขาเป็นคนที่เจอจรัสนะ หมายถึงว่าเป็นดาวอ่ะ หมายถึงเวลาไปไหนเขาจะเด่นเด่นด้วยตัวเขาเองอ่ะ ไม่มีใครไปทำอะไรหรอก แต่เขาจะเด่นด้วยตัวเขาเอง เขาน่าจะมี ความเป็นออร่า หรือว่ามีชื่อเสียงหรืออะไรในวงสังคมของเขาอะค่ะ หรือว่าเป็นจุดโดดเด่นของเขาเอง ในวงเพื่อนเขาอย่างเงี้ย เป็นตัวเด่นตัวโจ๊กอะไรของเขาอย่างเงี้ย แต่เป็นลักษณะที่ดูดี เป็นคนที่จิตใจค่อนข้างจะเปิดกว้างด้วย เดี๋ยวลองมาถามดูนะคะ ว่าถ้าคุณหายไปอ่ะ คนคนนี้ ที่มาดเข้มอย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกอย่างไร และเขาจะทำอย่างไรนะคะ สี่เหรียญ ก่อนแรกเลยเนี่ย เขาก็จะอยู่ในที่ของเขาก่อน เขาก็จะทำตัวเป็นปกติเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแสดงออกอยู่แล้ว เขาก็จะดูสักพักหนึ่งแรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเพราะว่าเขาก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยชอบจะ อะไรเท่าไหร่ไม่ค่อยจะ ชอบเขียนไลน์หรือแมสเซจอะไรเท่าไหร่ถ้านานๆเขาว่างเขาก็ ว่างจากงานเขาก็จะเขียนหาคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่มีอะไรถ้าเขาทำงานเขาก็จะทำงานของเขา เขาจะมาตามเทศกาลนะคะอย่างแบบ ถ้ามีเทศกาลวันหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ยหรือวันพระอย่างเงี้ยเขาก็จะสวัสดีวันมาฆบูชาหรือว่า อาจจะมีเช้าๆมีส่งสวัสดีวันจันทร์อะไรเงี้ย แล้วก็หายไปทั้งวัน แล้วจะมาอีกทีนึงก็บางทีก็ อีกปลืนนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ค่อยใช้สื่อโซเชียลทางด้านนี้สักเท่าไหร่อะค่ะ นี่เขายังไม่รู้ตัวเลยนะว่าคุณหายไปแล้ว อันนี้8ถ้วย เขาก็จะเดินของเขาอย่างเงี้ยเดินไปทำงานทำการอะไรของเขาอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเขาก็คิดว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ที่จะต้องทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณคงยังไม่ว่างที่จะติดต่อแล้วเขาก็คงยังไม่ว่างอ่ะ เขาก็เลยไม่ได้สนใจกับตรงนั้นสักเท่าไหร่ก็คิดว่ามันก็ไม่มีอะไรนี่คนเรามันก็จะมีช่วงว่างบ้างบางทีก็ยังไม่อยากที่จะคุยก็ยังไม่คุยอะไรประมาณเนี้ย Temperance แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็นนะเย็นถึงเย็นมากอ่ะเขาสามารถปรับ balance ได้ว่า บางสิ่งบางอย่างก็คงต้องรอหรือไม่รอ ก็ตรงนี้เขาก็ไม่ได้ใจร้อนอะไร คุณหายไปเขาก็คงคิดว่าเดี๋ยวคุณก็มาเพราะว่าคล้ายๆกับว่าเขาก็รู้ว่าบางทีอ่ะคุณก็ อาจจะไม่ได้หายไปไหนนานๆหรือไกลเขาคิดบวกอ่ะเขาไม่ได้ระแวงอะไรเลยพูดง่ายๆ5ดาบเอ้ย5เหรียญโทษที คือเขาเป็นคนที่ว่า ถึงเวลานั้นจริงๆน่ะ เขาก็สามารถที่จะมีคำที่ว่ามาพูดให้คุณน่ะใจอ่อนหรือว่า สมมุติว่าถ้าโกรธกันนะในกรณีที่คุณหายไปโกรธกันน่ะเขาก็จะมาขอโอกาสจากคุณมาพูดให้คุณสงสารมาพูดให้คุณ เห็นอกเห็นใจอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าโกหกแล้วมาพูดจาปิ้นป้อนใส่นะไม่ใช่เหมือนกับเขารู้จุดอ่อนไงว่าคุณน่ะยังไงเดี๋ยวถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องฟังเดี๋ยวก็ต้อง มาคุยกับเขากลับทั้งๆที่บางทีอ่ะ ตัวเขาผิดเองเขายังไม่รู้เลย แต่เขาก็คิดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะเขาก็จะทำ action ประมาณนี้กับคุณน่ะ แล้วยังไง 6ไม้ เขาก็คิดว่าถ้าคุณหายไปยังไงอ่ะเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมา เพราะว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่าไงอ่ะขี้งอนหรืออะไรมากมายแต่ว่า คุณกับเขาจะคล้ายๆกันจะ มองในด้านความสำเร็จมองในด้าน ความก้าวหน้าซะเยอะไอ้นิสัยเด็กๆประมาณนั้นน่ะที่หายไปงอนแล้วต้องไปตามง้ออะไรอ่ะเขาไม่เคยคิดกับคุณในลักษณะนั้นเลยอ่ะ เพราะว่าเขามองว่าคุณกับเขาอ่ะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่พอสมควรแล้วก็น่าจะมองทางด้านงานด้านความสำคัญของงานเป็นหลัก เรื่องกระหยุ่มกระหยิมเงี้ยคงไม่คิดหรอก แต่ที่ไหนได้ พอหายไปนานๆเริ่มคิดแล้วสิ เขาหายไปไหนนะ หรือว่าเขาไปมีใคร หรือเขาคุยกับใคร คิดนะขนาดนอนยังคิดเลยนั่งก็คิดเพราะมันเริ่มนานแล้วไงคุณก็ใจแข็งไม่ตอบกลับไม่ทักหาไม่อะไรอย่างเงี้ยเริ่มประมวลตัวเองแล้วสิไปทำอะไรแล้วเนี่ย ไม่เคยรู้มาก่อนไง ตอนนี้เริ่มคุ้นคิดแล้วแต่นิ่งไว้ก่อนก็ยังไม่ทำอะไรเหมือนเดิมอยู่ที่ของตัวเอง เด็กเหรียญ ก็นั่งทีนี้ยังไงอ่ะ มานั่งเปิด ดูข้อความเก่าๆดู รูปเก่าๆนึกถึงแล้วไง ว่ามันยังไงทำไมเขาถึงหายปกติเขาไม่เคยหายไปนานขนาดนี้ เราไปทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย เริ่มนึกแล้วไงเริ่มกังวลใจแล้ว แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ว่า เงียบๆลึกลับบางทีอ่ะโกรธหรืออะไรก็ไม่เคยบอกหรือทำอะไรไม่ถูกใจก็ไม่เคยบอกคุณก็จะเงียบๆใส่เหมือนกันเขาเงียบมาคุณเงียบใส่กว่าอีกอ่ะ เงียบใส่แล้วก็ลึกลับด้วยเขาก็ไม่เข้าใจยิ่งงงไปใหญ่ตาแตกเลย ก้าวไม้ เขาก็ระแวดระวังแล้วสิเอามองหน้ามองหลังยังไงเนี่ย โอ้ย ทำงานก็ยังระแวงเลยไม่มีกระจิกกระใจจะทำงานแล้วเนี่ยทีแรกไม่รู้สึกตอนนี้เริ่มแล้ว โหยอะไรบางทีก็มองโทรศัพท์มองอะไรบ้างแบบ เมื่อไหร่จะมีเมสเสจมาหรือข้อความเวลาได้ยินอะไรติ๊กเนี่ยเอาละสะดุ้งแล้วเปิดแล้ว ว่าของคุณหรือเปล่า หนึ่งถ้วย สุดท้ายอ่ะ เขาก็ต้องมาง้อนั่นแหละ เพราะว่าเขาทนไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นความหวังและกำลังใจของเขาอ่ะเขาเป็นฝ่ายที่ชอบคุณเยอะนะ แต่เขาจะเป็นสไตล์ประมาณเนี้ย ไม่รู้สึกรู้สาอะไรอ่ะไม่ค่อยรู้สึกรู้สาไม่มีความละเอียดอ่อนเอาใจผู้หญิงไม่เป็นสุดท้ายก็แพ้ทางอยู่ดีอ่ะ ถือว่าปฏิบัติการของคุณคราวนี้สำเร็จครับโอเคค่ะ <laughs> เสร็จแล้วขนคนกองที่หนึ่งนะคะคือถ้าเงียบไปอ่ะ เขาก็นั่นน่ะเข้าแผนเราแผนล่อเสือออกจากถ้ำออกมาแล้วเนี่ย โถเอ้ยนึกว่าจะแน่ <laughs> ไปชอบซ้ำเติมเขาอีกแหละ อ่ะ มากองที่สอง คนที่เลือกหัวใจสีเงินนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอถาม ไพ่ว่าถ้าคู่กรณีของคนกองที่สองเนี่ย ถ้าคนกองที่สองหายไปเนี่ย คู่กรณีเขาจะทำยังไง เขาจะรู้สึกยังไง และเขาจะทำยังไง เดี๋ยวขอดูตัวตนก่อนนะคะ คู่กรณีของคนกองที่สอง เด็กเหรียญ หนึ่งดาบ The Lover ค่ะ ทำไมต้องยิ้ม ยิ้มออกหน้าออกตา เสมือนเลือกเอง หกไม้ Seven of ครับ 7ถ้วย เขาคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นคนที่มีอายุอานามที่เด็กอ่อนกว่าคุณเนี่ย นิดหน่อยไม่มาก เป็นคนที่ค่อนข้างจะสดใสนะ สดใสร่าเริง วัยทีน <laughs> เอาไม่ใช่ เป็นคนที่มีความรักอยู่ในใจอ่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจน ชอบที่จะ อ้อยๆบ้าง มีตัวเลือกเยอะ เพราะเขาดูดีอ่ะ เขาดูดี เขาเป็นคนที่ถ้าคิดจะทำอะไรแล้วอ่ะ จะประสบความสำเร็จ คนคนนี้เนี่ยมีความสามารถนะ ความสามารถเยอะ ถ้าด้านงานอ่ะเก่ง ทำงานเก่ง หาตัวจับยาก บวกกับเป็นนักรักตัวยงเลยอ่ะ นักรักตัวยง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเจ้าชู้นะ แต่ก็หมายถึงว่าถ้าเขามีความรักอ่ะ เขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะว่า ให้ความดูแลแล้วก็สนใจในคนรักคู่ครองอย่างเงี้ย แต่เขาก็มีความ โรแมนติกนะ บวกกับว่าบางครั้งอ่ะ เขาก็ค่อนข้างที่จะ มีตัวเลือกเยอะ แล้วตัวเขาก็ไม่ค่อยได้ปิดกั้นตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาถือว่าเขายังโสด แล้วเขาก็มีโอกาส ที่จะเลือกอย่างเงี้ย แต่เขาก็มีคนในใจเขานั่นแหละ แต่ มันก็เป็นสไตล์เขา เขาจะเป็นในลักษณะนี้ เพราะว่ามันมีตัวเลือกเข้ามาให้เขาเลือกเอง อ่ะ ลองดูซิว่าถ้าคุณหายไปอ่ะ เริ่มแรก เดวิล เริ่มแรกเนี่ย คือเขาอ่ะ เขาก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนโรแมนติก เขาเป็นนักรักตัวยงอย่างเงี้ย เขาก็จะ มีความรู้สึกว่า โอ้ยคิดถึงอ่ะ หายไปไหนเนี่ย มัน คิดถึงอ่ะ คิดถึงเยอะ เพราะว่าคนเนี้ย ด้านงานเขาก็สนใจอยู่แต่ด้านรักอ่ะ ก็น่าจะเยอะอยู่ไม่เบา <laughs> ก็ยังคิดอยู่ได้ ทั้งงานทั้งรักน่าจะไปพร้อมๆกันได้ เขาไม่ค่อยจะ เขาสามารถทำให้มันเข้ากันได้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่แยกแยะ <laughs> เขาสามารถทำให้มันเข้ากันได้ Emperor เขาก็จะทำเป็นนิ่งๆก่อน นิ่งๆ ลองดูเชิงก่อน แต่ยังไงงานเขาอ่ะเขาก็ต้องทำเป็นหลักก่อนเขายังไม่กระโตกกระตากอะไรอ่ะถ้าคุณหายไปอ่ะเขาก็ยังเนี่ยยังนั่งทำงานอยู่แต่ตาเนี่ยค่อนข้างล็อกแรกแล้ว คิดอยู่ในใจแล้วมันจะยังไงดีเนี่ย งานก็ห่วงนะเนี่ยแต่ในใจก็คิดแหละหายไปไหนเนาะเขาไปไหนของเขานะ ปกติไม่เคยเป็นอย่างนี้เนี่ย เก้าไม้ เริ่มไม่เป็นอันทำงานแล้วลอกแรกลอกแรกเหมือนกองหนึ่งเมื่อกี้เลยคล้ายๆกันเลย เริ่มใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว หายไปไหนนะ หรือว่า เขาไปอยู่ที่อื่นแล้วแล้วเขาตัดการติดต่อจากเราไม่ให้เราติดต่อฟุ้งซ่านแล้วเริ่มคิดแล้ว10ไม้เอาหนักเข้าไปใหญ่ ทีนี้คิดมากยิ่งกว่าเก่าอีกทำไงอ่ะพอซีเรียสมากๆคิดมากๆก้มหน้าก้มตาหางานมาทำทำให้เต็มที่เลยทำให้มันหนักๆจะได้ไม่ต้องรอไม่ต้องคิดว่าคุณหายไปไหนให้ทำเหมือนปกติเหมือนกับที่เคยเป็นอ่ะจะได้ไม่ต้องกังวลเยอะเดี๋ยวมันเสียงานเสียการไงก็เลยทำแต่งานรีบทำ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  แล้วยังไงต่อ นี่ไง พอทำไปเสร็จแล้วก็เริ่มล้าแล้วโอ๊ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยอุตส่าห์ทำงานก็แล้ว นั่งนิ่งก็แล้วยังไม่มีมาเลยหายไปไหนเนี่ย คิดถึงนะไม่ใช่ไม่คิดถึง แต่ก็ยังไม่ได้แสดงออกอะไรยังไม่จะติดต่อหรืออะไรอย่างเงี้ย คิดไปไกลแล้วว่าคุณอะไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่าหรือไป ต่างประเทศไปไหน ไปที่ที่ไกลๆตัดความสัมพันธ์นี้แล้วหรือเปล่าหรือไปชอบคนทางไกลหรือเปล่าหรือไปชอบต่างชาติหรือเปล่าเขาก็คิดแล้ว นี่ไง เขาคิดเยอะเพราะบอกแล้วไงเขาเป็นเดวิลแล้วนี่ไงเขารักเยอะ รักเยอะใจเขาให้มาตลอดอ่ะใจเขาอยู่กับคุณน่ะคุณหายไปอ่ะเขาก็คิดติแต่คนเนี้ยเขาไม่ใช่ว่าเขาจะนิ่งๆเหมือนกองแรกนะเขาไม่นิ่งตั้งแต่แรกเพียงแต่ว่าไอ้กรณีเนี้ยบางทีคุณอาจจะงอนด้วยที่ว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะแล้วเขาชอบทำตัวเป็นแบบ หนุ่มเจ้าสำราญเนี่ยคุณก็อาจจะเซ็งๆก็เลยลองหายไปดูดิ ว่า จะไปตามคุณไหมหรือว่าก็คงจะมีความสุขกับตัวเลือกเขาอย่างเงี้ยคุณก็เลยลองหายมาดูอย่างเงี้ยหรือว่าคุณอยากหายจริงตรงนี้ก็แล้วแต่กรณีนะเนี่ย ก็เขาให้ถ้วยเนี้ยกับคุณน่ะใจเขาไปอยู่กับคุณน่ะ เขาก็ไม่มีอันที่จะทำอะไรแล้ว เขาก็คิดถึงแต่ ระแวงเขากลัวว่าคุณจะเลิกกับเขาเลยเนี่ยเห็นไหม กลัวจะเลิกแบบ ฉับพลันโดยเขาไม่รู้เนื้อรู้ตัวโหคนนี้ขี้ระแวงเยอะนะก็เขารักเยอะเขาก็ต้องกลัวเป็นธรรมดา เพราะคุณก็ท่าทางเป็นว่า เนี่ยถ้าไปแล้วก็ไปจริงนะท่าทางจะไม่ได้เงียบเล่นๆถ้าเกิดแบบโมโหจริงๆหรือว่าถ้าคุณคิดว่า เขาไม่น่าไว้วางใจหรือว่าเขาเจ้าชู้อ่ะคุณก็สามารถจะตัดได้เหมือนกันนะเพราะคุณเป็นคนเด็ดขาดนะ สามารถที่จะตัดได้อะเพราะว่าคุณจะเลือกความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ ถ้าหากคุณรู้นะ ในกรณีถ้าหากคุณรู้ว่าเขาอ่ะมีความสัมพันธ์อื่นซ้อนอ่ะ คุณตัดได้ คือถ้าเขาเข้ามา คุณตัดหัวกุดเลยอ่ะ ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย FC แพน แล้วยังไง ง้อค่ะ ตามง้อไม่ไหว ตามง้อไม่ต้องกลัวกองนี้หายแล้วยังไง ง้ออยู่แล้ว ไม่มีวันละที่จะยอม เพราะว่าแค่นี้ก็ชุลมุนวุ่นวายไปหมดแล้ว ทำอะไรไม่ถูก งานการก็เนี่ยไม่เป็นอันทำ ง้อค่ะ แล้วง้อโดยเร็วด้วย ไม่ได้ทิ้งระยะนะ เพราะเขาเป็นคนที่ take action อยู่แล้วคนนี้ ไม่เก็บอารมณ์ ไม่เก็บความรู้สึกอะไรชอบและรักเลยแหละกองนี้ โอ้ดีจังเลย น่าอิจฉาเนาะ ไม่ต้องคลุมเครือ อันนี้ถือว่าการหายไปของคุณประสบความสำเร็จค่ะ แต่ตัวเขาเองนี่แหละ แพ้อย่างราบคาบ <laughs> โอเคค่ะ เสร็จแล้วสำหรับคนกองที่2ต่อมาถึงคนกองที่3กองสุดท้ายนะ หัวใจสีแดง เห็นไหมหัวใจสีแดง เดี๋ยวมาดูตัวตนคนของคุณก่อน ว่าลักษณะเป็นยังไงนะคะ คนของคุณกองที่3คะ ลักษณะเป็นยังไง ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ 4ไม้ 5เหรียญ 3ถ้วย เห็น น่าจะเห็นนะ แล้วก็ 3ดาบ โอ้ย เลข3 6ดาบ คนคนนี้เนี่ย เหมือนก็เคยมีความผิดหวังอะไรมาในอดีตอ่ะ เหมือนก็เคยเจ็บช้ำน้ำใจอะไรมา เจ็บปวดหัวใจมานะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วตอนนี้เนี่ย เหมือนกับเขาต้องการมาขอโอกาสจากคุณน่ะ ขอโอกาสจากคุณ ต้องการความมั่นคงจากคุณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นลักษณะที่มีประเด็นเรื่องมือที่3หรืออะไรกันมาด้วยหรือเปล่าเลย ตอนนี้เนี่ยเหมือนก็อยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอย่างนี้ค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งที่มองที่แพนมองเป็น2กรณี อาจจะเป็นลักษณะเป็นเพื่อนเก่าๆกันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพื่อนที่เคยรู้จักกันอย่างเงี้ย แล้วก็จะกลับมา แต่เป็นความรู้สึกที่มากกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเคยเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะเคยมีประเด็นกันมาก่อนที่มากกว่า2คนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ตรงนั้นจบแล้วนะ ทีนี้เรามาดูว่า ถ้าคุณหายไปเนี่ย กรณีเนี่ยที่เขามาขอโอกาสขอความสัมพันธ์กับคุณแล้วเนี่ย แล้วคุยกันอยู่แล้วอยู่ๆคุณหายไปเพื่อจะคุณจะลองเช็คดูหรือว่าคุณเบื่อหรือเซ็งกับพฤติกรรมเขาเนี่ย เขาจะรู้สึกอย่างไร และเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ 9 ดาบ เริ่มแรกเลยคิดหนัก คิดหนักคิดวนคิดเวียนนอนไม่หลับ คิดสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาหายไป ปกติเนี่ยเขาก็ ไม่ค่อยมั่นใจอยู่แล้วความสัมพันธ์ค่อนข้างจะเปราะบางเพราะว่าเขาเคยมีประเด็นอยู่ก่อน แล้วพอได้มาคุยมาอะไรกันอย่างเงี้ยเสร็จแล้วอยู่ๆคุณก็มาหายไปอีกเขาก็ระแวงสิว่า หรือว่าคุณจะ ไม่ให้อภัยแล้วหรือว่ากลับใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็นอนไม่หลับ Page of Pentacle แต่เขาก็ยังคงที่ว่ายังคิดว่าอย่างน้อยๆอ่ะคุณคงไม่หายไปนานหรอกเพราะอย่างน้อยๆอ่ะ คุณก็น่าจะ ไม่น่าจะเป็นคนที่ คิดที่ว่าจะ งอนเขาหรือว่าจะทิ้งความสัมพันธ์นี้ไปแบบฉับพลันอย่างเงี้ยคงไม่ใช่ ปลอบใจตัวเองประมาณนั้นไปก่อนว่าเดี๋ยวรอดูก่อนเขาอาจจะยังไม่ว่างหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาคิดของเขาเองนะ10 ไม้10 ไม้เขาก็คิดว่าไม่ได้แล้วคราวนี้เขาต้องหนักแน่นเขาต้องรีบทำอะไรแล้วจะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้แล้ว หายไปอย่างนี้กลัวสิเพราะตัวเองเคยมีประเด็นกับเขาอยู่อ่ะ เพราะคราวนี้เขาหวังเยอะ เขาทุ่มเทพอสมควรกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาทำงานค่อนข้างเยอะ เพราะเขาเคยติดลบมา King of Cup มองแล้ว มองหาทิศทางแล้วจะไปตามที่ไหนดีเนี่ย คิดแล้ว ถ้ามีโอกาสเนี่ยหาเวลาว่างก่อนเดี๋ยวต้องไปตามหาก็คือในกรณีว่าถ้าโทรหาหรือไลน์หาถ้าคุณไม่ได้ปิดเครื่องเนี่ยยังติดต่อก็ยังดีแต่ถ้ากรณีว่าติดต่อไปแล้วก็ยังเงียบยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเนี่ย ต้องไปตามเช็คกันแล้วอย่างน้อยต้องหาคนรู้จักหรือไงต้องถามจะไม่อยู่นิ่งแล้วจะไปพร้อมไม้และถ้วยของเขาเนี่ยไปหาคุณให้เจอ เขาจะไปเอาความรักไปให้คุณนั่นแหละ Temperance เพราะว่าเขาคิดว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการได้ปรับความเข้าใจปรับสมดุลตรงเนี้ยหรือการได้อธิบายเนี่ยถ้าเขาคุณหายไปเนี่ย เขาสามารถอธิบายได้ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเขาผิดหรือว่าคุณไม่เข้าใจเขาหรือคุณระแวงอะไรเขาอะเขาคิดว่าเขาปรับ balance ตรงนี้ได้เขาอธิบายได้ชัดเจนเขามั่นใจว่าอย่างนั้นว่าเขาจะไม่ยอมให้ คุณเข้าใจเขาผิดหรอก8 ไม้ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย คนเนี้ยที่ว่าคุณไม่ยอมคุยกับเขาอะเขาก็จะไปอธิบายกับคุณว่า เขาอะถึงแม้ เขาจะเคยผิดพลาดมาในอดีตหรือยังไงเนี่ยแต่ณตอนเนี้ยเขาอะจะต้องทำตัวใหม่แล้วเขาก็คิดจะเดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้อะโดยที่ว่าไม่ได้มีอย่างอื่นแอบแฝงเขาตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เนี้ยให้จนถึง ประสบความสำเร็จในคู่รักให้ได้ เขาจะไปอธิบายกับคุณอย่างเงี้ย อะไรเนี่ย 6เหรียญ แต่เขา ก็ยังที่จะ เขาเรียกว่าไงอ่ะเขาก็ยังคงที่จะ มีความเมตตากับคนหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะบอกว่าการที่เขาอะคุยกับคนนู้นคนนี้บ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยมันเป็นการที่เป็นมนุษยสัมพันธ์และอีกอย่างเขาเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่ได้ถ้าใครมาขอความช่วยเหลืออะไรกับเขาเนี่ยเขาก็ต้องช่วยถึงแม้คนนั้นอาจจะเป็นผู้หญิงหรืออะไรก็ตามคุณอาจจะเข้าใจผิดตรงนี้ก็ได้ว่าเขาเจ้าชู้ไม่เลิกใช่ไหมเนี่ยจนป่านนี้แล้วบางทีเนี่ยก็มีคนนู้นคนนี้มาขอความช่วยเหลือจากเขาคุณก็ระแวงแล้วหรือว่ามีใจให้เขาถึงบางทีอาจจะขอติดรถไปส่งหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยขอกลับบ้านเงี้ยเขาก็คิดแล้วเป็นข้อๆว่าคุณจะต้องระแวงเขาประมาณนี้แน่ Queen of Wands เพราะเขาก็รู้ว่าคุณน่ะเป็นผู้หญิงที่เนี่ยชัดเจนผู้หญิงเดี๋ยวนี้เก่งนะสามารถชัดเจนแล้วก็ตัดจบได้อะก็คือถึงจะรักอะแต่ถ้ามาไม่ชัดเจนเห็นเป็นตัวเล่นตัวเลือกอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจ้าชู้ไก่กาเงี้ย คุณก็ตัดได้เหมือนกัน เพราะว่าคุณก็คิดว่าคุณก็มีดีอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่ง คุณไม่ชอบอยู่แล้วไอ้เรื่องที่ว่าจะมารักซ้อนรักสามเศร้ารักอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ไม่คิดจะเป็นมือที่สามของใครและถ้าคุณเป็นตัวยืนคุณก็ไม่ต้องการให้ใครมาเป็น เงาของคุณหรือมาเป็นตัวแทนของคุณให้เขามีคุณในระหว่างที่คุณไม่ว่างคือแอบมีคนอื่นอย่างเงี้ยคุณจะรับไม่ได้ตัดก็ตัดอยู่คนเดียวได้ไม่เป็นไร Wheel of Fortune เขาก็คิดว่า อย่างน้อยๆเนี่ยการที่คุณกับเขาได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตมันคือโชคที่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เขาจะไม่ปล่อยให้ไปตามโชคชะตาแน่คือหมายถึงว่าจะรอให้คุณกลับมาเองอ่ะเขาคงจะรอไม่ได้หรอกเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาหมายมั่นปั้นมือไว้เยอะเขาจะต้อง คือคล้ายๆกับว่าโชคชะตาส่งเสริมมาขนาดนี้แล้วเขาจะต้องเดินหน้าต่อเขาจะไม่ยอมให้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันสามารถมาทำให้ความรักของเขากับคุณสะดุดได้ นี่ไง Two of Cups เพราะว่าเขารักคุณเยอะรักมาก ใจก็ให้ไปหมดแล้ว แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นแต่เพียงภายนอกสิ่งที่คุณเห็นน่ะแต่ใจเขาอยู่กับคุณถึงแม้เขาจะ คุยกับคนนู้นคนนี้คุณระแวงอ่ะ บอกได้เลยคนพวกนั้นเข้าไม่ถึงเพราะเขาไม่ได้เป็นคนที่จะให้ใจกับใครได้ง่ายๆเมื่อเขาให้แล้วอ่ะเขาก็ไม่คิดจะทวงกลับเพียงแต่ว่าบุคลิกเขาเป็นแบบนั้นนั่นเอง ส่วนกันเรื่องที่ในอดีตอ่ะคิดว่าเขาน่าจะตัดจบไปแล้วอ่ะหรือถ้าไม่ตัดจบอ่ะถึงแม้คนเก่าๆเข้ามาหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะน่าจะเป็น เนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนกันมากกว่าเพราะว่าเขาคงไม่ย้อนกลับไปกับความสัมพันธ์เดิมแล้วคนคนนี้เขาก็ชัดเจนพอสมควรเขาเกิดธาตุไม้กับธาตุไฟกับธาตุลม เขาก็มีความชัดเจน เพราะอะไรเพราะคุณมันโดดเด่นคุณเป็นโอ้โหสวยขนาดนี้แล้วอีกอย่างคุณพร้อมขนาดนี้เขาคงไม่แลกด้วยหรอกอะ ตัวเลือกอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่ว่าดูถูกคนอื่นหรือยังไงคือหมายถึงว่าคือเขาเจอสิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่ ที่สุดของเขาแล้วอ่ะเขาจะไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น นี่เลย เขาจะ ตามคุณกลับมาโดยเร็ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็จะ พยายามอยู่ในที่ของตัวเองและเขาจะไม่ทำตัวลอกแลกหรืออะไรให้คุณได้ต้องระแวงเพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันกลัวคนอื่นจะมาแย่งของของเขาเช่นกันเหมือนกับคุณที่คุณรู้สึกกับเขานั่นแหละ โอเคค่ะเสร็จแล้วสำหรับคนกองที่3ดีนะทั้ง3กองเลยแผนที่ล่อเสือออกจากถ้ำได้รู้สักทีว่าถ้าเราหายไปอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงทั้ง3กองออกมาแคร์หมดเลยนะ แพนก็ภาวนาขอให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่า ถ้าบางทีหายไปอ่ะบางคนก็ไม่ take care หรืออะไรอย่างเงี้ยแพนก็ไม่รู้นะอาจจะนิ่งๆไปเลยอย่างเงี้ย ก็ถือว่าถ้าอย่างนั้นก็คงไม่ได้แคร์กันอย่างเงี้ยนะแต่อย่างนี้ออกมา3กองเราเป็น choice ที่ดีทั้ง3กองเพราะฉะนั้นก็รู้สึกดีแล้วค่ะเพราะตั้งทำคลิปมาเนี่ย3กองเนี่ยคือมันออกมาดีหมดก็ดีใจด้วยเพราะว่าไม่อยากให้กองใดกองหนึ่งออกมาแล้วแบบ แป๊กอย่างเงี้ย มันเป็นพลังงานที่ไม่ดีนะคะก็ยังไงก็ขอจบการทำคลิป นะหัวข้อที่ว่าถ้าคุณเงียบหายไปเขาจะ take action อย่างไรนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย